ดู มาแล้วเขากำลังล่องแก่งอย่างเมามันเลย เขาติดหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วอย่างมันเลย เออ เปล่าดูสิเปล่าดูดู
โอ้ดูเรือเปล่าดูเรือ
ไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
เล่นต่อ มีอีก มีอีก มีอีกคันหนึ่ง ลำหนึ่งมาแล้วเอาติดตรงนั้นเหมือนกันเลย ยกล้อแล้ว เออ มาคนละทางว่าหมุนมาคนเปล่าดูนั่น เปล่าดูนั่น นู่นนู่นนู่นดูนู่น bye bye ซะเปล่า bye bye ซะลูก bye bye